มาครับพี่น้องพามากินก้อยหอยเซอรี่ครับโอ้ยมื้อนี้ได้หน่อยครับ
<laughs> หน่อยๆเข้ม
เอา ตัดไป เติมน้ำปลาลงไปพี่น้อง ใส่บะกอกจักน้อยนะฮะ บะกอกนี่ต้องเป็นบะกอกโคกนะพี่น้อง โคกต้องเป็นโคกผีตายนะครับ <laughs> โคกปลาสาค่อยแซ่บ <laughs> ใส่ลงไปจักหน่อยสองหน่วยพี่น้องมันจะได้สมๆนัวๆนะฮะเจ้าเคยกินสมพอดีบ่นะฮะ
โคกแคบโคกแคบยังแคบได้โอ้ ธรรมดาแล้ว
เฉพาะคนอีสานเท่านั้นนะที่เข้าใจว่าสมพอดีนี่ สมัยนี้หน่อยนี่แม่พ่อมันใส่ไปหาสมพอดีในเท้าเนี่ยอยู่ใส่น้อยเห็นแต่ต้นกระเจี๊ยบ <laughs> ยอดกระเจี๊ยบก็บอกว่ายอดกระเจี๊ยบเว้ย <laughs> สมพอดีสมพอดี
ยังหาบ่ค่อยพอ
หาบ่พอ ใส่พริกลงไปอีกหน้อยพี่น้องนี่ครับข้าวคั่วจักน้อยนะครับ
โอ้
มาตรฐานหนึ่งต่อหนึ่งครับพี่น้อง
แซ่บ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 
คนเข้าไปนะครับ
โอ้น้ำลายไหลดูวะ
หอมห่วยๆ
ๆธรรมดาละ
เติมผงนัวลงไปอีกน้อยพี่น้องนี่นะครับ รับรอง ล้น น้ำปลาใส่แล้ว ลักษณะคลุกจะลืมเลยโดนน้ำใสลง
เครื่องหอมไม่เหลือซอยใส่
<laughs> นะคลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้อง
บ่เน้นปริมาณเน้นความแซ่บนะ
แต่ประกอบเด้แซ่บแล้วบ้านเฮาเนาะแซ่บไปแล้ว บ่เหลียว
ใส่หอมลงไปนี่ครับ
เออ แซ่บประกอบบ้านเฮาก็แซ่บตัว
หอมก็เป็นหอมธรรมดานะครับ หอมเยอะตลาด
แซ่บ
เฮ้ยชิมดู
แซ่บ
เป็นไง
อืมสุดยอด
สุดยอด
บอกเลยว่าสุดยอด
เออจุดยอดเลยไม่ใช่หัว
สุดยอดคือจังไง
เออ
ขาดขาดยัง
แซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บครับแซ่บครับ
ใช่พี่ผม
นี่
ควันเออใส่เขาใส่
นี่นะครับ อืม
ร้านไหนบ่โอ้ที่นี่ก็แซ่บเพื่อกันอยากกินเขาไม่ให้กินคือเขา
โอ้ บักกอก
กูอยากกินแล้ว
แขน แขนอันตันเนี่ยพี่น้องเฮ้ยนะฮะ
เออหวานธรรมดาแล้ว แซ่บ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 
ลองดู
อ่ะเซม เห็นไหม
อืม
สงคือปะ
สุดยอด
ว่าสงคืออยู่นะ
อืม
ตำในบ้านรู้มั้ย
อ่านะครับย่างปลาต่อพี่น้อง เอ้า หอมๆนะครับ
ปลาส่วนประกอบพร้อมเด้บ่ใช่นั่นเด้ ละอะไรอย่างดู
บุบะบุบะนะเสียง ปิ่งปลาข้อหน่อยนะฮะ อืม หอมหวนๆครับ
เดี๋ยวอะไรเลยหนักประทันเราเขียบบ่ค่อยดี
ก้อยหอยเชอรี่ครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
อืม
สำแซ่บทุกอย่างเลย
อืม
อยู่น้องหรือมึง
นี่ก้อย
น้องแผน
นี่ก้อยบอกหอยใส่ใส่บักกอกดิ
อืมแซ่บเลย
ปลาเผาตัวยังไงพี่น้อง
มา
อืม
แซ่บปะ
อืม
เนื้อ
คือ เอ้ย
เกลือ
อืม
นี่บอกคอใส่เกียร์ยังแซ่บไปแล้ว
Thank you
เฮ้ยมากินอะไรครับผม
ตักไหม
มันห่อนมันห่อน
ยังแซ่บเลย
มันห่อนมันห่อน
หอนอยู่เลยดิ
นี่เนี่ยแซ่บ ถ้าเป็นอุปกรณ์ยังว่าก็มันนี่มันทำหลายรอบใต้
หวานช่วย
เนื้อเนื้อปลาหวานมาก
หวานช่วยเลย
บ่มาเลยแต่พี่ ฟังอ่ะ
โทษไปแล้ว
หวานแล้ว เขาเมา
ว่าเอาเอาไม้ไปเลยบ่ฉันวะ
เมาแล้วเมา
อืม
มือไปให้งานหรือไปหาแล้ว
ความเลย
ไปน้ำตกอย่างบุ เขาหน่อย
พูดได้
ใจอ่าน
ต้องคือต้องคือ
บ่ต้องคิดหรอกแซ่บอย่างนี้เลย
มันห่อนอ่ะ
เออ อร่อย
น้องอย่าบ้ากันเนี่ย น้องไก่ครับ นั่งเบิ้ลนะ
เขา เนื้อเขาปะ เขาเนาะ
หาก็กินกินน้ำหลัง ก็ผมจะรีบว่ามันสมประกอบว่า ย่างปลาพร้อมโอ้ มากินพร้อม ยังแซ่บเลย
โอ้
มันก็มีแล้วที่แซ่บกว่านี้ บ่แซ่บกว่านี้ละ
เนื้อขาวเลย
เออ
หวาน หวานนะเนาะหอม
ไปสูบเสียบไม่ปิ้งโอ้แซ่บนะ
มันยังรถมาหนักผมเพิ่มมาเก่งไปอยู่
ใส่
กูอยากมาหาบ้าผมนั่นจัง
โอ้
ตาย
เลยจมหานะ
เขามีเวลาทีเดี๋ยวตาย
หอมมันมัน
เจ็บวะ
มันเผ็ดเผ็ดเติน
กรอบก็เยอะนะ
โอ้ยกรอบดีบ้านมุ้งอะไรเก็บไว้เอาเอาจริงอะไรเจ๊
ให้กรอบออกหวานนะ
เก็บมาแต่ไอ้เขายังโค ประกอบ
เดี๋ยวเก็บไปวัด
แล้วมันนี่บ่
อืม
แล้วก็ไปเก็บด้วย มันเขาหน่อยเนาะ
ที่ที่ที่ประสานเนี่ย
กรอบพวก
อืม เครื่องไหนลืมเลย
ที่เด็ดเนี่ยหัวมัน
มันต้องต้มไหมนะ
ลืมไป ผสมกระเทียมอย่างเคียงเหรอ ไม่กระซับแล้ว
แซ่บบ่ดีเค็มอร่อยดี
มันหวานช่วยนะ เนื้อเสือเหมือนแซ่บมาก
หอมไม่ห่วย
ตัวนี้มันหลายเลย
หยิบไปเลย หยิบไปเออ
ไปเป็นตัวเลย
เออหยิบไป เดี๋ยวมากินเนี่ย
สูบปลาละ
โอ้
ปิ้งเสียบไม้ปิ้งนะ
เขียนได้เขียนผมอยู่บ้านโคตรพูดมากินอุปกรณ์ ได้ป่ามาก็บอกตำรวมกอมันจำมันกูกินเกี่ยวจะให้
หาเมียก็พอนี่
กูหาพ่ออยู่เลยล่ะ มันจะเบิ่งเราไม่อยู่คนเก่านี่แหละ เปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ เปลี่ยนแปลงได้บิดหูเนาะ มาให้ทีละ บ้าง
มาหลายคน
ทำหลาย โอ้ยที่
เออพูดน่าหลาย
แซ่บแซ่บเดี๋ยวแซ่บวะ เดี๋ยว เดี๋ยว แซ่บเลย
เขา นำเข้าไปบ้าน
เดี๋ยวกินมา เขาเดี๋ยวสั่งทำที่เขาเกิดมัน
นอนอยู่แล้ว คือมาเขาจะรู้เรียก
แซ่บเลย โอ้ทำหลายแล้วเว้ย แซ่บครับ
เมื่อฝันถึงมือฝันถึง ปีปี
มีไหมนะปืน เฮ็ดอะไรนี่ลูก
แค่ยัง
รอกระทะ ถ้าร้อยพุ่นเจ้าคอไปมันบ่ลอยนะ เดี๋ยวมือไม่กินเลย กระทะร้อยฝ่าเลย กินหูนี่เนี่ยมันเจ็บนะมันเกี่ยวเกี่ยวกับว่าหุ่นกับคน นี่มันเจ็บ เกี่ยวมา
แค่ไปกินหลาย
ช่วงนี้ไม่ได้กินประจำ
ปลาได้ปลาเนี่ยปลา ปลา
ผมลองเจ็บเลยเนี่ยปลา เออลองเจ็บ
ปลาของข้าว หวานช่วยเหรอ
ก็จะไป
น้ำนม
บ้านอยู่บ้านทับลูกบัวต้นนี่แหละ เขากิน
เออก็เนี่ยกำลังกินอ่ะ
น้ำเนี่ยมาเนี่ย
สวยหน่อย
เขาดังดีเขาเกลียดอะไร เราก็เลยเฮ้ยกินมาอยู่แล้วที่เหลือบ่ ต้องหาว่าเถอะ ทุกที่ขอทานเรามัน คนบ่ติดตามก็ไม่ได้แค่ได้กิน
อืม
คนบ่ติดตามก็ได้กิน เบิกกระเดียวจริงๆไม่ตัดนี่หรอก
คมเดียว
คมดีมั้ยเหรอ มีปลามนแตก
ตอนไปทุบ
แต่กระแซบไปเหรอ
เอาท่าปลา
พี่บอกมา ต้องไหนมาบ่แรง
กินนี่เบิดได้เกียงเกียงสองตัวเบิด
อืม
เออ
เอากินไปเรื่อยๆนะ ใจเย็น
วันกินข้าวแรงเลยบ่รู้
โมโมเราบ้านกลับ
อืม